พัฒนาการอักษรไทยสมัยอยุธยา ความเป็นมาของอาณาจักรอยุธยา กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีของไทยตั้งแต่ พ.ศ. 1893 ถึง พ.ศ. 2310 รวมระยะเวลา 417 ปี นับเป็นช่วงเวลาที่ไทยสถาปนาอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาให้ดำรงอยู่ด้วยความเจริญรุ่งเรือง ทั้งด้านการเมืองการปกครอง ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม และด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ พร้อมทั้งสร้างสรรค์ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมให้เป็นมรดกตกทอดมาถึงสังคมไทยในยุคหลังต่อมา สมัยอยุธยามีพระมหากษัตริย์ปกครองราชอาณาจักรทั้งหมด 33 พระองค์ใน 5 ราชวงศ์ รูปแบบการจัดการปกครองสมัยอยุธยาแบ่งเป็น 3 ช่วง ดังนี้ ตอนต้น ตั้งแต่ปี พ.ศ. 1893 จนถึง 1991 ตั้งแต่รัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง ถึงรัชกาลพระบรมราชาธิราชที่ 2 เจ้าสามพระยา เป็นรูปแบบการปกครองที่ได้รับอิทธิพลมาจากเขมรและสุโขทัย มีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. การปกครองส่วนกลาง จัดการบริหารแบบจตุสดม หมายถึง การที่พระมหากษัตริย์เป็นผู้ปกครองโดยตรง ได้แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบเป็นกรมสำคัญ 4 กรม ปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ กรมเวียงทำหน้าที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของราษฎรทั่วราชอาณาจักร กรมวังทำหน้าที่เกี่ยวกับดูแลรักษาพระราชวัง จัดงานพิธีต่างๆ และพิจารณาพิพากษาคดี กรมคลัง รับผิดชอบด้านการเงินและการต่างประเทศทั่วราชอาณาจักร กรมนาทำหน้าที่ดูแลเรือกสวนไร่นาทั่วราชอาณาจักร และจัดเตรียมเสบียงอาหารให้เพียงพอในยามบ้านเมืองมีศึกสงคราม 2. การปกครองส่วนภูมิภาค จัดตามแบบอาณาจักรสุโขทัย โดยมีกรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางของเมืองต่างๆ มีการกำหนดให้มีเมืองหน้าด่าน 4 ด้านดังนี้ ทางทิศเหนือได้แก่ลพบุรี ทางทิศใต้ได้แก่พระประแดง ทางทิศตะวันออกได้แก่นครนายก และทางทิศตะวันตกได้แก่สุพรรณบุรี ส่วนที่ 2 การจัดการปกครองอยุธยาตอนกลาง พ.ศ.
1991 จนถึง 2072 เมื่อพระบรมไตรโลกนาถขึ้นครองราชย์ พระองค์ทรงปรับปรุงระเบียบการปกครองใหม่ 1. การปกครองส่วนกลาง พระบรมไตรโลกนาถโปรดให้มีตำแหน่งสมุหกลาโหมและสมุหนายก หรือกรมมหาดไทย มีหน้าที่ควบคุมกิจการพลเรือนทั่วประเทศ และกรมกลาโหม มีหน้าที่ควบคุมกิจการทหารทั่วประเทศ พร้อมกันนี้ให้ปรับปรุงจตุสดมภ์เสียใหม่ ให้มีเสนาบดีรับผิดชอบในหน้าที่ต่างๆของแต่ละกรม คือ กรมเมือง กรมวัง กรมคลัง และกรมนา 2. การจัดการปกครองส่วนภูมิภาค พระบรมไตรโลกนาถโปรดให้ยกเลิกเมืองหน้าด่านหรือเมืองลูกหลวง ให้จัดการปกครองหัวเมืองในส่วนภูมิภาคดังนี้ หัวเมืองชั้นในจัดเป็นเมืองจัตวา ผู้ปกครองเมือง เรียกว่าผู้รั้งไม่มีอำนาจอย่างเจ้าเมือง ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของราชธานี เป็นเมืองที่ตั้งอยู่โดยรอบ 2. หัวเมืองชั้นนอก จัดเป็นหัวเมืองชั้นตรีโทเอกตามขนาดและความสำคัญของเมืองนั้นๆ 3. เมืองประเทศราชโปรดให้มีการจัดการปกครองแบบเดิม และการจัดการปกครองสมัยอยุธยาตอนปลาย ตั้งแต่พ.ศ. 2072 ถึง 2310 พอถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครองราชย์ ทรงปรับเปลี่ยนอำนาจทางทหารเพื่อถ่วงดุลมากขึ้น โดยให้พระโกษาธิบดีหรือพระคลัง ดูแลทหารและพลเรือนทางใต้ แทนสมุหกลาโหม ส่วนสมุหนายกยังคงเดิม การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการปกครองสมัยอยุธยาตั้งแต่ตอนต้นจนถึงตอนปลายนั้น กระทำเพื่อการรวมอำนาจสู่ศูนย์กลางให้มากที่สุด เพื่อถ่วงอำนาจระหว่างเจ้านายและขุนนาง ไม่ให้เป็นภัยต่อพระมหากษัตริย์นั่นเอง
เศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม สมัยอยุธยา ด้านสังคม ระบบสังคมอยุธยาเป็นแบบชนชั้น คือ มีชนชั้นสูง หรือมูลนาย ประกอบด้วย พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงมีพระราชอำนาจสูงสุดในฐานะองค์พระประมุข ทรงเป็นเจ้าชีวิตและเจ้าแผ่นดิน ระดับรองลงมาคือ พระบรมวงศานุวงศ์ เจ้าเมืองและขุนนาง และชนชั้นล่างคือไพร่และทาส ไพร่ คือพลเมืองสามัญ เป็นคนส่วนใหญ่ของสังคม ซึ่งกฎหมายกำหนดให้ไพร่ต้องมีสังกัดมูลนาย เป็นระบบควบคุมกำลังคนทางราชการ ไพร่ต้องถูกเกณฑ์แรงงานไปทำราชการให้หลวงปีละ6 เดือน แต่หากไพร่คนใดไม่ต้องการจะถูกเกณฑ์แรงงาน จะต้องจ่ายเงินหรือสิ่งของเพื่อทดแทนแรงงานเรียกว่าส่วย แรงงานไพร่จะไม่มีเงินเดือนเป็นค่าตอบแทน แต่สิ่งที่ไพร่จะได้รับคือ การปกป้องคุ้มครองจากมูลนายที่ตนสังกัด ทาส คือแรงงานของมูลนายตลอดชีวิต อันสืบเนื่องจากเหตุผลทางด้านสงคราม ด้านเศรษฐกิจ หรือการสืบสายโลหิต ทาสนั้นจะถูกเลี้ยงดูโดยมูลนายไปตลอดชีวิต ด้านเศรษฐกิจ อาชีพหลักของชาวอยุธยาคือการเกษตรกรรม โดยมีข้าวเป็นผลผลิตที่สำคัญ สามารถผลิตได้มากเพียงพอสำหรับพลเมืองของประเทศ และยังเป็นสินค้าที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ส่งออกไปค้ายังต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีสินค้าที่ส่งออกที่สำคัญอื่นๆ ได้แก่ ผลผลิตทางการเกษตร เครื่องสังคโลก และของป่า เช่น งาช้าง หนังสัตว์ ไม้ เครื่องเทศ และแร่ธาตุต่างๆ อยุธยาเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญในภูมิภาคเอเชีย มีรายได้จากการค้า ทั้งการส่งสำเภาไปยังต่างประเทศ และจากการเป็นพ่อค้าคนกลาง โดยราชสำนักตั้งพระคลังสินค้าขึ้นมา ผูกขาดเป็นสินค้าสำคัญ ซึ่งพ่อค้าต่างชาติจะต้องซื้อขายกับราชสำนักเท่านั้น การค้ากับต่างประเทศขึ้นกับกรมคลัง ที่มีออกญาศรีธรรมราชเป็นผู้ควบคุมดูแลในระยะแรก แบ่งออกเป็นสองฝ่ายคือ กรมท่าขวาสังกัดออกพระจุฬาราชมนตรี ขุนนางแขก ซึ่งดูแลการค้ากับโลกตะวันตก กรมท่าซ้ายสังกัดพระยาโชฎึกราชเศรษฐี ขุนนางจีน ซึ่งดูแลการค้ากับโลกตะวันออก ต่อมาในอยุธยาตอนปลาย เมื่อมีชาวยุโรปเข้ามาติดต่อการค้ามากขึ้น จึงเกิดมีกรมท่ากลางขึ้นมาเป็นอีกกรมหนึ่ง มีขุนนางฝรั่งเป็นผู้ดูแล ด้านการค้าภายในมีย่านการค้าและตลาดน้อยใหญ่ตั้งอยู่ในเมืองและนอกเมือง ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนสินค้า ตลาดในอยุธยามีสองประเภท คือ ตลาดน้ำขนาดใหญ่มีอยู่สี่แห่ง และตลาดบกอีกราว 32 แห่ง วัฒนธรรมที่สำคัญในสมัยอยุธยามีดังต่อไปนี้ 1. วัฒนธรรมการแต่งกาย การแต่งกายของคนชนชั้นสูง คนชนชั้นสูงจะแต่งกายตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยของราชการ ซึ่งเจ้านายหรือข้าราชการผู้ใหญ่ทั้งหลายใช้กัน และพวกผู้ดีมีสกุลผู้หญิงทั้งหลายถือเป็นแบบอย่าง เพราะแสดงให้เห็นว่าอยู่ในสังคมชนชั้นสูง 2. การแต่งกายแบบชาวบ้าน ชาวบ้านจะนุ่งโจงกระเบน พวกทางเหนือผู้ชายมักจะไว้ผมยาว ส่วนพวกทางใต้มักจะตัดผมให้สั้น สมัยสมเด็จพระนารายณ์ ผู้ชายตัดทรงผมทรงมหาดไทย ส่วนผู้หญิงคงไว้ผมยาวและห่มผ้าสไบ 3. การแต่งกายยามเกิดสงคราม ยามสงครามผู้หญิงอาจจะต้องช่วยรบหรือช่วยให้การสนับสนุน มีการเปลี่ยนแปลงทรงผม ตัดให้ดูสั้นคล้ายผู้ชาย ทะมัดทะแมงเข้มแข็งขึ้น การนุ่งห่มต้องรัดกุม แน่น ไม่รุ่มร่าม เคลื่อนไหวได้สะดวก ห่มผ้าแบบตะเบงมาน ผู้ชายไม่มีการเปลี่ยนแปลง 2. กระบวนการพยุหยาตราทางชลมารค เป็นประเพณีที่สำคัญนับว่าเป็นพระราชพิธีสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งควรจะนำมาระบุไว้ ได้แก่ ขบวนพยุหยาตราทางชลมารค จากประวัติศาสตร์กล่าวไว้ว่าเป็นประเพณีที่จัดให้มีขึ้นเป็นทุกปีประจำ และในสมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งเป็นยุคที่กรุงศรีอยุธยาเจริญรุ่งเรืองอย่างสูงสุด 3. ประเพณีเดือน 11 เดือน 11 นี้ สมัยกรุงศรีอยุธยา มีพิธีแผ่นดินที่สำคัญมากอยู่พิธีหนึ่ง คือพิธีแข่งเรือ เรือหลวงที่เข้าแข่งมีชื่อเรือสมหชัยของพระเจ้าอยู่หัว กับเรือไกรสรสุขของสมเด็จพระมเหสี การแข่งเรือนี้ยังเป็นการเสี่ยงทายอีกด้วย คือถ้าเรือสมหชัยแพ้ก็แสดงว่าข้าวเหลือเกลืออิ่มพลเมืองเป็นสุข ถ้าสมหชัยชนะ บ้านเมืองก็จะมีเรื่องเดือดร้อน ประเพณีเดือนสิบสอง เป็นประเพณีลอยกระทงในเดือนสิบสอง เป็นประเพณีที่คนไทยนิยมชื่นชมกันนักหนา เพราะก่อให้เกิดความสุข การสุขใจเป็นพิเศษนั่นเอง ในสมัยกรุงศรีอยุธยามีประเพณีพระราชพิธีคือ 1 พระราชพิธีจองเปียงตามประทีปหรือชักโคม ในพระราชวังและตามบ้านเรือนทั้งในพระนครและนอกพระนครทั่วกันกำหนดคือ 15 วัน 2 ถึงวันขึ้น 15 ค่ำโปรดให้ทำจุลกฐิน คือทอดผ้าให้เสร็จภายในวันเดียวแล้วนำผ้านั้นเป็นพระราชทานกฐิน 5 ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีสงกรานต์แต่ละแห่งย่อมผิดแผกแตกต่างกันไป และเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย หากจะกล่าวถึงพระราชพิธีระเริงสุขเมื่อสงกรานต์แทน คือ 1 พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาเสด็จไปสรงน้ำพระพุทธปฏิมากรศรีสรรเพชญ์พิพิมเนศวร 2 โปรดให้นิมนต์พระสงฆ์ราชาคณะเข้ามาสรงน้ำ รับพระราชทานอาหารบิณฑบาตจตุปัจจัยทานที่ในพระราชวังทั้ง3 วัน 3 ทรงก่อพระเจดีย์ทรายที่วัดพระศรีสรรเพชญ์และมีการฉลองพระเจดีย์ทรายด้วย 4 ตั้งโรงทอดฐานเลี้ยงพระและราษฎร ซึ่งมาแต่ละจตุรทิศ มีเครื่องโภชนาอาหารคาวหวานน้ำกินน้ำอาบ และยารักษาโรคพระราชทานทั้ง3 วัน 6 ประเพณีการลงแขกทำนา ประเพณีลงแขกทำนา นับเป็นประเพณีหนึ่งที่ชาวกรุงศรีอยุธยารักษาเอาไว้ คือเมื่อถึงฤดูเกี่ยวข้าวชาวนาก็จะช่วยกันเก็บเกี่ยวร้องรำทำเพลงกันไป ได้ทั้งงานได้ทั้งความเบิกบานสำราญใจและมิตรไมตรี มิตรภาพ ทุกวันนี้ก็ยังคงปฏิบัติกันอยู่ ประเพณีนี้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมเพรียงความรักพวกพ้องของชาวกรุงศรีอยุธยา 7. วัฒนธรรมทางด้านวรรณกรรม ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนั้น กรุงศรีอยุธยารุ่งเรืองมากที่สุด ผู้เขียนวรรณกรรมสมัยเก่ามักจะขึ้นต้นเรื่องด้วยคำยกย่องพระเกียรติยศของพระมหากษัตริย์ไทย และสรรเสริญความงามความเจริญของเมืองไทย เช่น ลิลิตพระลอ ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นวรรณคดีเอกชิ้นแรก สันนิษฐานว่าแต่งในสมัยสมเด็จพระนารายณ์และขุนช้างขุนแผน จัดเป็นวรรณกรรมที่มีความหมายเกี่ยวกับความเป็นระเบียบในการกินอยู่ ซึ่งนับเป็นความเจริญทางวัตถุเป็นอย่างยิ่ง
วรรณกรรมในสมัยกรุงศรีอยุธยา ที่มีอายุนานถึง 417 ปี โดยมีกษัตริย์ในยุคนั้นถึง 33 พระองค์ วรรณกรรมสมัยอยุธยาที่ถูกยกย่องมาเป็นวรรณคดี และยังมีการกล่าวถึงอยู่ในปัจจุบัน โดยการสร้างสรรค์จาก 5 พระองค์ คือ 1. สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง 2. สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ 3. สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม 4. สมเด็จพระนารายณ์ และ 5. สมเด็จพระเจ้าบรมโกศ วรรณกรรมที่ปรากฏในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นได้แก่ 1. ลิลิตโองการแช่งน้ำ 2. ลิลิตยวนพ่าย 3. มหาชาติคำหลวง และวรรณคดีที่สันนิษฐานว่าแต่งในสมัยอยุธยาตอนต้นได้แก่ ลิลิตพระลอ โคลงกำสรวน โคลงทวาทศมาส และโคลงหริภุญชัย วรรณกรรมที่ปรากฏในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางได้แก่ 1. กาพย์มหาชาติ 2. โคลงสุภาษิต 3. เสือโคคำฉันท์ 4. สมุทรโฆษคำฉันท์ 5. จินดามณี 6. พงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิติ 7. อนิรุทธคำฉันท์ 8. โคลงกำสรวนหรือกำสรวนศรีปราชญ์ 9. โคลงเบ็ดเตล็ดของศรีปราชญ์ 10. โคลงอักษรสามหมู่ 11. โคลงเฉลิมพระเกียรติพระนารายณ์ 12. นิราศนครสวรรค์ 13. กาพย์ห่อโคลง 14. นิราศสีดาหรือราชาพิลาป 15. คำฉันท์ดุษฎีสังเวยกล่อมช้าง 16. โคลงทวาทศมาส 17. โคลงนิราศหริภุญชัย และ 18. ลิลิตพระลอ วรรณกรรมที่ปรากฏในสมัยอยุธยาตอนปลายได้แก่ 1. โคลงชลอพระพุทธไสยาสน์ 2. โคลงนิราศ 3. นันโทปนันทสูตรคำหลวง 4. พระมาลัยคำหลวง 5. กาพย์เห่เรือ 6. กาพย์ห่อโคลงนิราศหรือนิราศธารโศก 7. กาพย์ห่อโคลงประพาสทองแดง 8. เพลงยาวเจ้าฟ้ากุ้ง 9. ดาหลัง หรืออิเหนาใหญ่และอิเหนาหรืออิเหนาเล็ก 10. ปุณโณวาทคำฉันท์ 11. โคลงนิราศพระบาท 12. กลบทศิริวิบูลกิตติ และ 13. นาฏวรรณคดี
ความสัมพันธ์ทางการทูตสมัยอยุธยา อยุธยาเหมาะสมต่อการเป็นเมืองค้าขายรวมทั้งความมั่นคงในการปกครอง จึงทำให้อยุธยามีอิทธิพลเหนือรัฐใกล้เคียง ปัจจัยดังกล่าวจึงทำให้อยุธยาเป็นศูนย์กลางการค้านานาชาติที่รุ่งเรืองโดยเฉพาะสมัยพระนารายณ์ ความสัมพันธ์กับล้านนา มีลักษณะเป็นการทำสงครามมากกว่าการเป็นไมตรีต่อกัน สงครามระหว่างอยุธยากับล้านนาได้เกิดขึ้นหลายครั้ง ความสัมพันธ์กับลาว ล้านช้าง ไทยกับลาวมีความสัมพันธ์กันมาแต่โบราณ มีลักษณะเป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน ความสัมพันธ์กับพม่า ไทยกับพม่าส่วนใหญ่เป็นการแข่งอิทธิพลและการขยายอำนาจ จึงทำให้เกิดสงครามกันมาตลอด สาเหตุสำคัญมาจากที่พม่าต้องการขยายอำนาจเข้ามาในอาณาจักรอยุธยา จึงทำให้อยุธยาตกเป็นประเทศราชของพม่าถึงสองครั้งด้วยกัน ความสัมพันธ์กับเขมร เขมรเคยมีอิทธิพลในดินแดนไทย ทำให้เขมรมีความสัมพันธ์กับไทยในฐานะเมืองประเทศราช ตลอดสมัยอยุธยา มีผลทำให้ไทยได้รับอิทธิพลมาจากเขมรในด้านต่างๆ ได้แก่ 1. ด้านการปกครอง 2. ไทยได้รับขนบธรรมเนียมประเพณีจากเขมร 3. ด้านประติมากรรม 4. ด้านวรรณคดีไทย ความสัมพันธ์กับหัวเมืองมาลายู ในสมัยอยุธยาตอนต้น ได้มีการติดต่อกับหัวเมืองต่างๆ ทางใต้ของไทย หัวเมืองมาลายูมีฐานะเป็นประเทศราชของไทย จึงมีหน้าที่ส่งเครื่องราชบรรณาการพร้อมกับต้นไม้เงินต้นไม้ทอง มาถวายกษัตริย์ไทย3 ปีต่อครั้ง อยุธยาจะดูแลความสงบเรียบร้อยของหัวเมืองมาลายู หากหัวเมืองมาลายูได้รับความเดือดร้อน อยุธยามีหน้าที่ให้ความช่วยเหลือ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญวน มักจะเป็นความสัมพันธ์ในเรื่องการแข่งขัน มีอิทธิพลในเขมร แต่บางครั้งก็เป็นมิตรภาพไมตรีต่อกัน เมื่อยวนรบกันเอง ไทยสามารถขยายอาณาเขต มีอิทธิพลและอำนาจในเขมรได้อย่างสะดวก ความสัมพันธ์กับชาติในเอเชีย 1. ความสัมพันธ์กับจีน รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับจีน เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบรัฐบรรณาการ 2. ความสัมพันธ์กับญี่ปุ่น ช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 อยุธยาได้ติดต่อกับริวกิว ปัจจุบันคือโกกินาวาของญี่ปุ่น มีการแลกเปลี่ยนคณะทูตของกำนัลและการค้าขายได้เข้ามาในรูปแบบของการทูต ช่วงกลางพระพุทธศตวรรษที่ 22 ญี่ปุ่นกลายเป็นตลาดการค้าที่สำคัญของอยุธยา เรือสำเภาญี่ปุ่นที่จะเดินทางค้าขายจะต้องได้รับใบอนุญาตเรียกว่าใบเบิกร่องก่อนปลายพระพุทธศตวรรษที่ 22 อยุธยากับญี่ปุ่นไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกัน เพราะญี่ปุ่นประกาศปิดประเทศ ห้ามคนญี่ปุ่นออกนอกประเทศ อนุญาตให้เฉพาะฮอลันดาและจีนเท่านั้น แต่การค้าระหว่างอยุธยากับญี่ปุ่นยังคงดำเนินต่อไป 3. ความสัมพันธ์กับประเทศในเอเชียตะวันตก พ่อค้าที่มีอิทธิพลและบทบาททางการค้าสูงมาก คือพวกมัวร์ ซึ่งเป็นชื่อเรียกชาวอินเดียมุสลิม ชาวเปอร์เซียหรืออิหร่าน ชาวตุรกี และชาวอาหรับที่นับถือศาสนาอิสลาม ชาวมัวร์ตั้งถิ่นฐานเป็นชุมชนใหญ่ที่กรุงศรีอยุธยา ทำให้มีการผสมผสานทางเชื้อชาติและวัฒนธรรมระหว่างชาวมัวร์และคนอยุธยา ความสัมพันธ์กับชาติตะวันตก 1. ความสัมพันธ์กับโปรตุเกส โปรตุเกสเป็นชาวยุโรปชาติแรกที่เข้ามาติดต่อกับอยุธยา โดยจุดมุ่งหมายสำคัญคือ ต้องการผลประโยชน์ทางการค้าและเผยแผ่ศาสนา โปรตุเกสขายปืนและอาวุธสงครามให้แก่อยุธยา เป็นการแลกเปลี่ยนกับสิทธิในการค้า 2. ความสัมพันธ์กับสเปน ความสัมพันธ์กับสเปนไม่ราบรื่นและขาดความต่อเนื่อง เพราะว่าสเปนสนับสนุนให้เขมรเป็นอิสระจากอยุธยา โดยหวังจะใช้เป็นศูนย์กลางการค้าและแหล่งเผยแผ่ศาสนาคริสต์ จึงบาดหมางกับไทย ชาวสเปนไม่ได้ตั้งรกรากในกรุงศรีอยุธยา จึงไม่ได้มีอิทธิพลทางวัฒนธรรมหลงเหลือให้เห็นเด่นชัด 3. ความสัมพันธ์กับฮอลันดา ฮอลันดาเข้ามาติดต่อกับกรุงศรีอยุธยา จุดมุ่งหมายสำคัญของฮอลันดาคือ ความต้องการซื้อสินค้าจากจีน และหาช่องทางเข้าไปค้าขายในจีน ด้วย แต่ไทยยินดีต้อนรับเฉพาะเรื่องที่ชาวฮอลันดาเข้ามาค้าขายเท่านั้น ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 23 การค้าขายฮอลันดาที่กรุงศรีอยุธยาค่อนข้างลดความสำคัญลง เพราะมีอุปสรรคนานาประการ เช่น การเปลี่ยนแปลงนโยบายการค้า ความผันผวนทางการเมือง 4. ความสัมพันธ์กับอังกฤษ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอังกฤษซบเซาและหยุดชะงักลง เนื่องจากอังกฤษพยายามจะยึดเมืองมะรินและถูกขับไล่ออกไป ทำให้ชาวอยุธยากับอังกฤษประกาศสงครามต่อกัน แม้สงครามจะไม่เกิดแต่ทำให้ห่างเหินกัน 5. ความสัมพันธ์กับฝรั่งเศส ความสัมพันธ์กับฝรั่งเศสเป็นระยะเวลาค่อนข้างสั้น จุดมุ่งหมายหลักของฝรั่งเศสอยู่ที่การติดต่อค้าขายกับไทยและพยายามโน้มน้าวคนไทยให้มานับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก แต่ฝ่ายไทยให้ความสนใจในเรื่องการค้าและความสัมพันธ์ทางการทูตมากกว่า
กำเนิดอักษรสมัยอยุธยา ในปีพุทธศักราช 1893 พระเจ้าอู่ทองได้สถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานีของไทยทางใต้ประกาศความเป็นอิสระไม่ขึ้นต่อกรุงสุโขทัย แต่ชาวอยุธยายังคงรับเอาตัวอักษรตลอดจนอักขรวิธีของสุโขทัยสมัยพระยาลิไทมาใช้ รูปอักษรอาจแตกต่างกันบ้างบางตัว แต่อักขรวิธียังคงเป็นระบบเดียวกัน อักษรสมัยอยุธยา อักษรสมัยอยุธยาตอนต้น ตัวอักษรไทยสมัยอยุธยาในยุคแรกๆคือ จารึกบนแผ่นดีบุก ตัวอักษรในจารึกนี้ใช้ไม้หันอากาศแทนการเขียนอักษรเรียงกันสองตัว อักษรอยุธยาตอนปลาย ในด้านการเขียนจะเห็นได้ว่าลักษณะสัณฐานใกล้เคียงกับปัจจุบัน ยังคงรูปแบบสุโขทัยไว้ แต่เขียนเอนขวาและมีการย่อเหลี่ยมหักมุมมากขึ้น